ไม่เป็นไร เฮ้ย
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เช้าๆนะครับ อากาศดี ฝนตกปล่อยๆ ก็วันนี้ ยังไม่ได้ตัดหญ้าให้วัว เพราะว่าฝนตกนะครับ ก็เลยจะมาทำบ่วงบากไว้คล้องวัวนะครับ ตอนเย็นนี้มีฉีดยาถ่ายพยาธิกับฉีดยาบำรุงนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนตะพายวัว เปลี่ยนตะพายวัวนี่ หนึ่งตัว แล้วก็ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิอีกสองตัวนะครับ พอดีเชือกเก่ามันขาดครับ พอดีมีเวลาว่างพอดีเลยได้นั่งทำ ตัดหญ้าไม่ได้ครับวันนี้ฝนตกแฉะ ก็เลยปล่อยวัวละ ปล่อยออกไปกินเอง <laughs> ก็เลยมีเวลามาทำเชือกตะพาย ต้องถักเป็นบ่วงบากนะครับ ถักบ่วงบากไว้คล้องวัว ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ ตกเฉพาะตอนเช้าที่จะตัดหญ้าเนี่ยนะ ก็ตอนเย็นที่จะตัดหญ้าเหมือนกัน <laughs> กวนจริงๆ ปล่อยไปเล็มหญ้าเองนะครับ ไม่ต้องตัดวันนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเชือกบ่วงบาก พอดีเมื่อเช้านี้แบตโทรศัพท์หมด <laughs> ก็เลยกลับไปทำที่บ้านนะครับ จะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะรูดได้ รูดเข้าคอวัวได้ อย่างนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเชือกตะพายวัวนะครับ ที่จะไปเปลี่ยนนะครับ หนึ่งตัวเชือกขาด นี่ก็กล่องยาเตรียมเรียบร้อย จะมี ยาถ่ายพยาธินะครับ ก็ ยาบำรุงสองตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปจับวัวกันเลยครับ แต่ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่า เพราะว่าเชือกเชือกใหม่นี่จะจะบิดหน่อยนะครับ จะจะบิด คือเชือกมันจะไม่เป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับมันจะบิดบิดอย่างเงี้ยเชือกใหม่ ต้องรอให้มัน นิ่มสักสัก ใช้ไปสักพักครับ มันจะนิ่มเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราไปจับวัวกันแล้วไปดูวิธี ฉีดยานะครับ แล้วก็เปลี่ยนตะพายวัวครับ ของวันนี้ไปกันเลยครับ เนื่องจากวัวตัวนี้นะครับ เป็น วัวแม่ลูกอ่อนนะครับ แล้วก็ เพิ่งคลอดลูกนะครับ ก็ไม่ได้เข้าซองมาเป็นปีแล้วนะครับ ก็จะเข้าซองยากผมเลยไม่ไม่เอาเข้าซองนะครับ ใช้เชือก ใช้เชือกในการ ตรึงไว้กับ ซองอาหารนะครับ ยึดไว้ให้เขาอยู่นิ่งแล้วก็ทำการฉีดยานะครับ เพราะว่าเขาไม่ยอมเข้าซองเลยครับ ตอนนี้เข้าซองยากก็เลยฉีดด้านนอกนะครับ แต่ก็ดีที่ที่ไม่ไม่ไม่ดื้อมากครับ ยังฉีดยาได้อยู่ยังไม่ดิ้นมากนะครับ ก็ปลอดภัยดีนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนตะพายวัวนะครับ เปลี่ยน ก็ <laughs> เล่นวิดีโอครับ เสียงก็จะ ตลกตลกหน่อยครับ ไม่ไม่ไม่ได้ตัดเสียงวัวออก ก็นี่เป็นการใส่สายตะพายก่อนนะครับ หยิบมาผิดเส้น ก็เปลี่ยนเส้นใหม่ครับ เส้นกี้สั้นไปนะครับ เป็นบ่วงที่คอนะครับ ก็ ใส่ ตะพายนะครับ มัดให้เรียบร้อยนะครับ โอเค วัวตัวนี้จมูกรูจะกว้างนะครับ สักหน่อยนะ ก็เลยสอดเชือกสองเส้นในต่อไปก็เชือกคล้องคอนะครับ ตัวนี้ ก็จะสอดเข้าลูกหวินทั้งสองข้างแล้วก็มัดนะครับ อ่าตอนมัดถ้าเกิดมีเชือกบ่วงคล้องคออยู่เนี่ย เราต้องจัดเชือกออกมาด้านนอกนะครับ ไม่งั้นก็ถอด <laughs> เชือกจะเข้าไปอยู่ในบ่วง เวลาถอดบ่วงนี่จะมีปัญหานะครับ ได้แก้ใหม่ โอเค เรียบร้อยครับ ปล่อยวัวได้ อ่า ตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนเหมือนกันนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะเข้าซองยากเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ยอมยืนเลย คุกเข่าเลย <laughs> เอาให้สุดกำลัง ฉันไม่ไป ฉันไม่เดิน ประมาณนี้นะ ก็ไม่ยอมเอาหัวเข้าด้วย นี่นะ ลากถูกันไป อ่า เรียบร้อยนะครับ ดึงเข้ามา ตัวนี้มีจังหวะที่กระโดด พยายามกระโดดออกด้วยครับ แต่ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าคีบคอไปแล้ว <laughs> ต่อไปก็ฉีดยาครับผม ยาบำรุงเช่นเคย อ่า ยาบำรุงสองเข็ม แล้วก็ถ่ายพยาธินะครับ นี่ถ่ายพยาธิต้องดึงหนัง แล้วก็ฉีดเข้าไป จิ้ม เรียบร้อยนะครับ อ่า ถอดเชือก อ่า ไม่ยอมลุกอีก นั่งทับเหล็กเลยนะครับ <laughs> อ่า ฉันไม่ไป ฉันจะอยู่ตรงนี้ อืม อ่า พยายามดึงให้ลุกนะครับ โอเค ลุกแล้ว ดูนะ ดูต่อไปนะครับ ก็จะทำยังไง นี่นะครับ ฉันจะนอน <laughs> เหล็กก็คีบคออยู่ อ่า จะลุกไม่ลุก ถอดเชือกออกให้นะครับ ลุก อ่า นี่ ออกผิดทางอีก เรียบร้อย ไป หลังจาก ฉีดยาครับ เรียบร้อยก็ถึงเวลากินหญ้าแล้ว ก็ ถอยรถเข้ามานะครับ ไปตัดหญ้าตากฝนนะครับ <laughs> ตัวเปียกหมด ฝนแค่ไหนก็ต้องไปตัดนะครับ ต้องกินทุกวันนะครับ นี่ หญ้ามาเต็มรถเลย หิวมากนะครับ ก็กินหญ้า อ่า ช่วงเย็นก็กิน สิบสอง ถังนะครับ ช่วงเช้าก็กิน สิบสอง สิบสอง ตะกร้านะครับ ประมาณนี้นะครับ วันละ ยี่สิบสี่ ตะกร้านะครับ วัวประมาณ สิบสี่ ตัว ครับ ก็ ต้องทำทุกวันนะครับ ประมาณนี้ วันละชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับ ในการดูแลเขา ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จภารกิจ วันนี้เรียบร้อย ก็ ฉีดยาวัวสองตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยน สายตะพายนะครับ วัวหนึ่งตัวนะครับ ก็ เหนื่อยเหนื่อยเอาการ วัวสองตัวไม่เคยไม่ค่อยได้เข้าซองนะครับ คือ กว่าจะได้เข้าซองนี่ก็คือหลังคลอดนะครับ ก็จะมาฉีดยาฉีดอะไร ก็ จะเข้าจะตื่นซองบังคับนิดนึงนะครับ ก็เรียบร้อยครับสองตัวก็ เอาหญ้าให้กิน <laughs> เหนื่อยครับวันนี้ โห อ่ะชนกันแล้ว ก็เดี๋ยว วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านและเปิดไฟให้วัวเรียบร้อยครับ บรรยากาศก็ เย็นสบายดีครับ ตัวเปียกหมด เพราะว่าตัดหญ้าให้วัวนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ